สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะครับ สำหรับชั่วโมงนี้พวกเราอยู่กับคุณครูอนุชิตในวิชาพระพุทธศาสนานะครับ ในวันนี้คุณครูจะพาพวกเราทำแบบฝึกหัดที่เหลือนะครับต่อจากสัปดาห์ที่ผ่านมา ก่อนอื่นให้นักเรียนเปิด เปิด แบบฝึกหัด พระพุทธศาสนาไปในหน้าที่สี่สิบเจ็ดครับ แล้วก็ดูว่ามีกี่ข้อ ในหน้าที่สี่สิบเจ็ดจะมีอยู่ด้วยกันสามข้อนะครับ เดี๋ยว นักเรียน ทำไปพร้อมกับคุณครูเลยนะครับ สำหรับข้อที่หนึ่งโจทย์ถามว่า สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรมนะครับบรมราชชนก และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับ มีคุณธรรมที่ควรยึดถือเป็นแบบอย่างอะไรบ้าง คุณธรรมที่ควรยึดถือของสองท่านนี้ตามที่พวกเราได้เรียนมาคุณครูก็ได้สรุปคำตอบให้แล้วให้เรียนเขียนลงไปในข้อที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือคำตอบในข้อที่หนึ่งนะครับ โอเคครับข้อต่อไป ข้อต่อไปถามว่าเราจะนำคุณธรรม ดังกล่าวไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไร เราก็ตอบลงไปเราจะนำคุณธรรมดังกล่าวไปประยุกต์ใช้อย่างไร ก็คือเราสามารถนำคุณธรรมของ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรและสมเด็จพระศรีนครินทร์ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ในเรื่องต่างๆอย่างเช่น ในเรื่องการศึกษาเล่าเรียนเราต้องมีความรับผิดชอบนะครับแล้วก็ ทำการบ้านส่งตามเวลาที่คุณครูกำหนดอันนี้คือคำตอบในข้อที่สอง ทีนี้นักเรียนไปดูกันต่อในข้อที่สาม โอเคครับสำหรับข้อที่สาม โจทย์ถามว่าเราได้รับประโยชน์อะไรบ้างจากการศึกษาพระราชประวัติของ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรแล้วก็พระบรมราชชนกและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับ ให้เราตอบลงไปได้รับประโยชน์ก็คือได้รู้และเข้าใจพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระองค์แล้วก็ได้ข้อคิดและแบบอย่างในการดำเนินชีวิตนี่คือคำตอบในข้อที่สาม ทีนี้นักเรียนไปดูในหน้าที่สี่สิบแปดนะครับ ตรงคำถามทบทวนนะครับ ด้านล่างคำถามทบทวนจะมีอยู่ด้วยกันสี่ข้อนะครับ เดี๋ยวนักเรียน ไปดูในข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งถามว่าการที่พระพุทธเจ้าเสด็จ ไปแสดงธรรมโปรดพระอุรุเวลกัสสปะก่อนที่จะไปแสดงธรรมโปรดพระเจ้าพิมพิสารมีผลดีอย่างไรอ่านี่ก็คือ เป็นคำถามท้ายหน่วยการเรียนรู้ที่สามของเรานะครับ คำตอบก็คือ ทำให้ง่ายต่อการแสดงธรรมโปรดพระเจ้าพิมพิสารนะครับ แล้วก็ข้าราชบริพารและประชาชนชาวเมืองราชคฤห์ มีผลทำให้การเผยแผ่พระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้ารวดเร็วและง่ายขึ้นนะครับ เรื่องนี้ก็จะอยู่ใน ต้นบทที่พวกเราได้เรียนผ่านมาแล้วนะครับ ทีนี้เราไปดูข้อที่สอง ข้อที่สองถามว่าสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรมบรมราชชนกได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่าอย่างไรนะ การถวายพระราชสมัญญาก็คือ เป็นบิดาแห่งการแพทย์ไทยนะครับในข้อนี้เรียนตอบลงไป เป็นบิดาแห่งการแพทย์ไทย ทีนี้ข้อที่สามถามว่า พระราชกรณียกิจด้าน พระพุทธศาสนาที่สำคัญของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีมีอะไรบ้างนะครับ หนึ่งเลยก็คือ ทรงศึกษาธรรมและปฏิบัติธรรมมาโดยตลอด แล้วก็สองทรงอาราธนาให้สมเด็จพระสังฆราชนะครับเรียบเรียงหนังสือเรื่องวิธีปฏิบัติตนให้ถูกต้องทางธรรมะ พิมพ์แจกด้วยราชทรัพย์ส่วนพระองค์อันนี้ก็คือพระราชกรณียกิจทางพระพุทธศาสนาของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับ ทีนี้เราไปดูคำถามทบทวนข้อสุดท้ายนะครับถามว่าเพราะเหตุใดสมเด็จพระศรีนครินทรา บรมราชชนนีจึงได้รับการถวายพระราชมัญญาว่าแม่ฟ้าหลวงนะครับ อ่ะก็คือเพราะท่านทรงเพียบพร้อมบริบูรณ์ด้วยคุณธรรมหลายประการอย่างเช่น ความมีพระเมตตาและกรุณาที่พระองค์มีต่อประชาชนทุกหมู่เหล่าโดยเฉพาะชาวเขาทางภาคเหนือนะครับก็เลยได้รับ พระราชสมัญญาว่าแม่ฟ้าหลวง อันนี้ก็คือ ภารกิจที่พวกเราจะต้องทำในวันนี้นะครับก็คือตอบคำถามตามไปพร้อมกับคุณครูหรือถ้านักเรียนเขียนทันนักเรียนก็กดหยุดวิดีโอแล้วก็เขียนลงไปนะครับ วันนี้คุณครูขอฝากแบบฝึกหัดไว้เพียง สามหน้าเท่านี้ก็คือหน้าสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดแล้วก็สี่สิบเก้าให้เรียนทำตามคุณครูนะครับ แล้วก็ถ่ายภาพส่งคุณครูประจำชั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพบกันอีกทีใน ชั่วโมงต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ